อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ ตื่นแล้ววันนี้ตื่นที่ห้องเพลินนะ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปกินกาแฟ OC แล้วแผนวันนี้ก็คือเหมือนเมื่อวานนะ นั่งทำ challenge นั้นจนเสร็จแล้วถ้าเสร็จแล้วตอนเย็นอาจจะไปเปื่อยอยู่ที่ห้องนั่งดูวิวนู่นนี่นั่นชิวๆไป วันนี้ฟ้าครึ้มนะ แต่ว่าฝนยังไม่ตกก็รอดูว่าฝนจะตกหรือเปล่า แล้วก็เพิ่งมาสังเกตตัวเองว่าช่วงนี้เนี่ยกูกิน LOC เนี่ยกินอเมริกาโน่บ่อยมาก คือแบบไม่ค่อยได้กินน้ำหวานแหละซึ่งก็รู้สึกดีขึ้นนะคือหนึ่งแหละก็คือเหมือนแบบลดน้ำตาลได้แบบดีขึ้นดีขึ้นคือแบบกินอาหารพยายามไม่ปรุงน้ำตาลนู่นนี่นั่นเพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแบบเพลินอ่ะเพลินเขาพยายามงดน้ำตาลเองเว้ยซึ่งกูก็แบบเอ๊ะจะไปคือเพลินชอบทำทุกอย่างตามเทรนด์แต่ว่าไปมาแล้วกูเนี่ยก็ทำตามเพลินไปด้วยซึ่งมันก็มีผลพวงที่ดีอันนี้ชื่นชมเพลินนะแต่ว่าเพลินชอบบังคับแกมบ่นนะที่สุดเลยคนเนี้ย <laughs> เอาเถอะแล้วก็วันนี้ก็ตื่นมาด้วยความแบบว่ามึนๆหน่อยคือเมื่อคืนอ่ะนอนดึกไม่รู้ทำไมเหมือนกันอยู่ๆก็นอนประมาณตี 2เกือบตี 3ก็เลยแบบนอนเปื่อยยาวๆเลยแล้วก็แบบเพลินพิมพ์มาตอนเช้าทิ้งไว้แล้วกูก็แบบตอบไม่รู้เรื่องด้วยกูงงแบบกูอ่านแล้วกูแบบคืออะไรนะงงงงงงแล้วกู หลับต่อไปนะประมาณนั้นแล้วก็ก่อนจะลงมาเมื่อกี้นั่งดูยกกำลังนะสนุกดี Insider นู่นนี่นั่นแล้วก็อะไรวะกูจะทำอะไรต่อวะลืม <laughs> แล้วก็อ๋อเดี๋ยววันนี้อาจจะนอนที่ปอปิ่นเกล้านะอาจจะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าตอนเย็นเพลินจะอะไรยังไงไหมถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไรก็คงนอนปอปิ่นเกล้าเพราะพรุ่งนี้วันจันทร์แล้วก็วันจันทร์เป็นวันที่มี sprint แล้วก็ต้องคุยงานเรื่อง challenge นี้ด้วยอะไรนิดๆหน่อยๆนะประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวยังไงก็เริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้แล้วกันเอ้ยวันหยุดพวกคุณเป็นไงบ้างพวกคุณกว่ากูจะได้ดูก็วันจันทร์แล้วใช่ไหมทำงานโอเคใช่ไหมแล้วเดียมาอย่าลืมกินข้าวนะใครดูแล้วก็แบบดูแล้ววันกินข้าวก็ดีใจด้วยนะครับกินข้าวให้มีความสุขนะครับกินให้อร่อยนะครับนะถ้าใครยังไม่ได้กินข้าวก็อย่าลืมไปพักหาอะไรกินข้าวเนอะโอเคเจอกันบ้าอะไรวะไปเริ่มต้นวันอรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ปอปิ่นเกล้าแล้วนะไปกินกาแฟร้านพี่แชมป์มาแล้วก็กลับมาตอนแรกตั้งใจว่าจะมาทำไอ้ challenge อันนั้นต่อเขียนแอปอันนั้นต่อที่ไหนได้ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็มี feel เว้ยจับกีตาร์โปร่งแล้วแบบเอ้ยสี่คอร์ดนี้มันเท่ดีเว้ยมันแบบเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจปุ๊บเขียนเพลงสรุปไอ้เหี้ยนี่เป็นไงได้เพลงเลยคือ spoil แอบ spoil นิดนึงกูว่าพวกมึงน่าจะรู้แล้วว่าเพลงนี้น่าจะชื่อ Sunset นี่เป็นไงเท่ปะคือแบบไอ้เหี้ยมันเหมาะกับช่วงนี้มากเลยที่บรรยากาศมันดีแบบเนี้ยแล้วกูแบบเอ้ชอบมากเลยคือแต่ว่ากูตอนแรกกูไม่กล้า naming มันว่า Sunset นะเพราะกูรู้สึกว่าการใช้คำนี้มันดูมีพลังเยอะเกินไปกับเพลงนี้แต่ว่าพอคิดไปคิดมาเพลงนี้มันเกิดจากสิ่งนี้เพราะฉะนั้น Sunset เป็นชื่อที่ดีมากๆแล้วนะก็ยอดเยี่ยมแล้วเป็นเพลงแรกด้วยนะที่กูเขียนตอนจบก่อน <laughs> คือขึ้นมาปุ๊บเป็นตอนจบเลยเว้ยมี4คอร์ดปุ๊บเพลงจบเนี่ยจบน่าจะจบแบบเนี้ยแต่ว่าท่อนอื่นยังไม่ได้เขียนก็คือแบบมีแค่กีตาร์โปร่งใช่ป่ะแล้วก็มีกีตาร์ไฟฟ้า synth นิดๆหน่อยๆแล้วก็กลองนะเขียนกลองไว้ประมาณนี้คร่าวๆก่อนเบสเบิร์ดอะไรยังไม่ได้ใส่แต่ว่า synth คร่าวๆก็คือประมาณนี้อาจจะมีใส่เติมแต่งนู่นนี่นั่นท่อนจะทำอะไรเพิ่มเติมก็ไม่รู้แต่ว่า draft ไว้ก่อนว่าประมาณนี้เก็บมวลความรู้สึกนี้ไว้ที่แบบมองฟ้าแล้วแบบคิดว่าน่าจะเขียนคอร์ดประมาณนี้คอร์ดมันเหมาะแล้วก็แบบเมโลดี้หลักประมาณนี้อะเอาไว้แค่นี้เอาไว้แค่นี้คร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีอะไรจะเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะแต่ว่าไม่รีบทำให้มันเสร็จนวดๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวกลับมานั่งเขียนแอปกันต่อก่อนนะให้มันเสร็จ challenge นู่นนี่นั่นจะได้พรุ่งนี้ test อะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็อ้อเมื่อกี้ฝากตาม้าเขาเมื่อกี้อยู่ในดิสแล้วไอ้ม้าอยู่ๆเขาก็อยากจะไปเซ็นทรัลเวสต์วิวกูเลยคือเพลิร์นเป็นคนเตือนกูว่าเอ้ยเนี่ยเราซื้อไม่ทันแล้วนะคือแบบฮาจิบังอ่ะบัตรฮาจิบังที่กูแบบเป็นแฟนคลับอ่ะแล้วมันซื้อไม่ทันแล้วกูก็แบบเฮ้ยเอ้ยเซ็งแต่ว่าเพลิร์นบอกว่าถ้าสมมติว่าบางสาขามันยังมีขายอ่ะเราก็ซื้อได้ทีนี้ไอ้ม้ามันไปเซ็นทรัลเวสต์วิวพอดีกูก็เลยเอ้ยม้าฝากดูให้หน่อยปุ๊บสรุปคือได้โอ้ยยอดเยี่ยมนะเดี๋ยวรอให้มันมาเวสต์วิวมันอยู่ใกล้ๆนี่เองเดี๋ยวให้มันแวะมาให้ไม่รู้มันจะมาถึงกี่โมงอะไรเมื่อไหร่ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าสิ่งนี้ทำให้เพลิร์นไม่ถูกใจ <laughs> ขอโทษ คือแต่ขอบคุณเพลิร์นที่เตือนไงเราจะได้มีบัตรนี้ใช้กันไปยาวๆคือเพลิร์นไม่พอใจที่มาเป็นคนซื้อแต่แบบเราจะได้ใช้ประโยชน์โอเคไหม <laughs> เอาละนะเดี๋ยวนั่งทำแอปต่อกันแล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์กับเพลิร์นกัน <laughs> เอามาอะ
มันเหลืออยู่3ใบเว้ย
จริงป่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ยก็คือเป็นของเราไป2ใบแล้ว
ใช่
นี่ยอดเยี่ยม เพิ่งเข้าเองนะจะลาออกแล้วเหรอ
ลาออกได้เหี้ย
ไปไหนนี่ไปไหนต่อ
อย่าให้เขา ซื้อตั้งแต่DC
อ๋อ ไปไหนต่อ
เดี๋ยวไปบิ๊กซีไปซื้อของกินเย็นนี้
อ๋อโอเคได้ไปเจอกันขอบคุณครับ
เจอกัน
ได้บัตรฮาจิบังเรียบร้อยแล้วโอ้ยดีใจดีใจว้าวไปเจอกันอีกทีตอนเย็นเลยหัวค่ำเลยนะตอนที่มาเอามานี่โอ้โหดีใจนะรู้สึกว่าแบบคือเพลินเนี่ยเป็นคนเตือนถ้าเพลินไม่เตือนนี่คือไม่ได้เลยนะเนี่ยแล้วโชคดีพอดีเลยมาไปก็ทำให้เราเนี่ยมีบัตรฮาจิบังใช้กันไปอีกปีหนึ่งเพิ่งรู้ว่าทำสมาชิกเนี่ย150คือกูจำไม่ได้เว้ยว่าปีที่แล้วกูทำเท่าไหร่น่าจะประมาณเท่านี้แล้วมึงลองนึกภาพนะเรากินฮาจิบังกันบ่อยอ่ะคือแบบ150นี่แม่งคุ้มแสนคุ้มนะสบายๆแล้วก็ตอนเย็นกินไอ้นี่ไปก๋วยเตี๋ยวเหมือนกินเจ้าอะไรวะเจ้าแคบหมูอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้คือแบบเป็นเจ้าที่แบบทำแคบหมูอร่อยนะนั่นแหละยอดเยี่ยมไปนั่งกินที่ริมระเบียงแล้วก็ชิลๆอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เข้ามาดูพี่จองพี่คัลแลนนะจูดี้พี่จูดี้นะแล้วก็ดูจบเลยดูจบคลิปเลยไปน่านแม่งทำให้กูแบบเฮ้ยอยากไปน่านอีกรอบนึงเหมือนกันนะกูเคยไปน่านกับพวกเพเดบอยแล้วก็เมแอนอะไรเงี้ยโหไปกันโอ้โหมันนะมันสนุกดีแต่ว่าพอแก่ขึ้นมาแล้วก็แบบรู้สึกว่าโอ้เราไปเราจะมีบรรยากาศ feel แบบนั้นไหมว่ามันจะกลายเป็นแบบไม่ใช่สนุกมันจะ เป็นแบบ feel แบบพักผ่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อยากไปอีกรอบนึงเป็นแบบจริงๆกูเคยอยากมีบ้านที่น่านอยากซื้อที่นู่นนี่นั่นแต่มันแบบมันไกลเพื่อนไกลฝูงอะมึงถ้ากูไปอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> โอ้โหใครจะไปหากูโอ้ยลำบากลำบากนะยังไงก็จริงๆเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้เพราะว่าไอแอปอันนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่ไม่ได้เสร็จเรียบร้อยดิยังไม่ 100% ก็แค่เอา Data ออกมาคือ save Data ได้แล้วนิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าเสร็จไม่เสร็จอะไรยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะชิวๆเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ทำงานหลักกันว่ากันไปนะก็พวกมึงน่าไปวันจันทร์กันแล้วเนาะก็สู้ๆกันแล้วกันสำหรับอาทิตย์นี้ขอให้ผ่านอาทิตย์ที่เหน็ดเหนื่อยของคุณไปได้นะครับแล้วก็ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ด้วยมีความสุขมากๆเจอกันพรุ่งนี้ไปบ๊ายบาย